สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะครับ วันนี้มาเรียนกับคุณครู Yuranan Jansri นะครับ ในรายวิชาพละศึกษานะครับ จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องการออกกำลังกายนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ ในหน้าที่ 26 นะครับ หน้าที่ 27 แล้วก็หน้าที่ 28 นะครับ แบบฝึกหัดท้ายหน่วยการเรียนรู้นะครับ ตอนที่ 1 นะครับ ให้นักเรียนเขียนเครื่องหมายวงกลมนะครับ หน้าข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวนะครับ ข้อ 1 ข้อใดเป็นการทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุดนะครับกอไก่ซื้อยามาบำรุง ขอไข่นอนมากๆ คอควายออกกำลังกายสม่ำเสมอ งองูกินอาหารราคาแพงนะครับ คำตอบนี้ทำให้ร่างกายแข็งแรงที่สุดก็คือ คอควายนะครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะครับ ต่อไปข้อ 2 นะครับ การออกกำลังกายและการเล่นกีฬานะครับ เป็นการส่งเสริมด้านใดนะครับกอไก่ด้านร่างกาย ขอไข่ด้านจิตใจ คอควายด้านสังคม งองูทุกๆข้อนะครับ การส่งเสริมก็ทุกๆด้านนะครับ ก็คือข้ององูนะครับ ถูกทุกข้อนะครับ ข้อ 3 ข้อใดเป็นการออกกำลังกายนะครับกอไก่ รดน้ำต้นไม้ ขอไข่ทำงานบ้าน คอควายพาสุนัขไปเดินเล่น ข้อนี้ก็ถูกทุกข้อนะครับ เพราะว่า เป็นการออกกำลังกายทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปข้อที่ 4 นะครับ เมื่อเหนื่อยจากการออกกำลังกายนะครับ ควรทำเช่นไรนะครับกอไก่ดื่มน้ำมากๆ ขอไข่อาบน้ำทันที คอควายหยุดพักผ่อน งองูรีบกินอาหารนะครับ ข้อนี้นะครับคำตอบก็ อยู่ที่คอควายนะครับ หยุดพักผ่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำนะครับ หรือว่าดื่มน้ำนะครับ <coughs> ต่อไปข้อ 5 ในขณะที่เล่นรับส่งบอล หากเพื่อนของนักเรียนส่งบอล ถูกหน้าของนักเรียน นักเรียนควรทำอย่างไรนะครับ กอไก่นะครับ แก้แค้นเอาคืน ขอไข่ ฟ้องครูให้ทำโทษ คอควายให้อภัย งองูไปเล่นกับเพื่อนคนอื่นแทนนะครับคำตอบก็คือให้อภัยเพื่อนนะครับ เพื่อนไม่ได้ตั้งใจนะครับคำตอบอยู่ที่คอควายนะครับ ให้อภัยนะครับ ต่อไปข้อที่ 6 ข้อใดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการออกกำลังกายนะครับกอไก่ต้องเป็นผู้ชนะเท่านั้นนะครับ ขอไข่ ต้องเป็นผู้นำในทีมนะครับ คอควาย รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย งองู ต้องเป็นขวัญใจกองเชียร์นะครับคำตอบที่สำคัญก็คือ ข้อคอควายนะครับ รู้แพ้ รู้ชนะ แล้วก็รู้อภัยนะครับ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อใดจัดเป็นผู้เล่นกีฬาที่ดีกอไก่ นิดใช้ทุกวิธีเพื่อให้เอาชนะ ขอไข่ นุ้ยให้เพื่อนทุกคนฟังคำสั่งตนเอง คอควาย หน่อยไม่ยอมรับคำตัดสินของกรรมการ งองู นิ่มเข้าไปแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะทีมของตนนะครับน้ำใจนักกีฬาที่ดีก็คือข้ององูนะครับ นิ่มเข้าไปแสดงความยินดีกับผู้ที่ชนะทีมของตนเองนะครับ จัดเป็นผู้เล่นกีฬาที่ดีนะครับ ข้อ 8 การออกกำลังกาย ข้อใดไม่ต้องมีกติกา กอไก่เล่นเกมลิงจับหลัก ขอไข่ เกมส่งบอลลอดอุโมงค์ คอควาย วิ่งเหยาะๆรอบสนาม งองู เก้าอี้ดนตรีนะครับ ข้อที่ไม่มีกติกาก็คือวิ่งเหยาะๆรอบสนามนะครับ ข้อคอควายนะครับ ต่อไปข้อที่ 9 สิ่งสำคัญที่ทำให้การเล่นเป็นทีมเกิดผลสำเร็จคือข้อใดกอไก่ผู้เล่นทุกคนเก่ง ขอไข่ผู้เล่นมีความสามัคคีกัน คอควาย ผู้เล่นมีความอดทน งองู มีผู้นำในทีมที่ดีนะครับ สิ่งสำคัญที่เกิดผลสำเร็จก็คือ ผู้เล่นมีความสามัคคีกัน ข้อขอไข่นะครับ ต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะครับ เมื่อนักเรียนเล่นเกมเก้าอี้ดนตรี ปรากฏว่านักเรียนหาเก้าอี้นั่งได้ช้ากว่าเพื่อนคนอื่นครับ ปรากฏว่านักเรียนหาเก้าอี้นั่งได้ช้ากว่าเพื่อนคนอื่น จึงไม่มีเก้าอี้นั่ง นักเรียนควรทำอย่างไรกอไก่ หาเก้าอี้มาเพิ่มแล้วเล่นต่อ ขอไข่ ยอมเป็นผู้แพ้และรอเล่นในรอบต่อไป คอควาย บอกเพื่อนให้ลุกแล้วตนขอเล่นต่อ งองูเลิกเล่นนะครับ คำตอบข้อนี้ก็คือ ยอมเป็นผู้แพ้นะครับ และรอเล่นในรอบต่อไป ข้อขอไข่นะครับ เราก็ต้องยอมรับในกติกาการเล่นนะครับ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ